เดี๋ยวนะครับทุกคนดิวยังลืมเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับดิวจะข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้นะใครได้ดูซีนในลิฟต์ในตำนานบ้างครับ
อุ้ยตัวจริงปังว่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ฉันหมายถึงอแมนด้า
สวัสดีครับผมเปิดคลิปกันด้วย ในรถอีกแล้วนะครับเลยรู้สึกว่าเอ๊ะจะเป็นพี่อาร์ตี้ขึ้นไปทุกวันทุกวันนะชอบเปิดคลิปในรถวันนี้นะครับดิวขอมาเปิดรายการใหม่ของดิวเลยนะครับชื่อ Coffee Talk นะครับ EP 1 Coffee Talk ก็จะเป็นรายการชวนคุยนั่งคุยนะครับ feel แบบว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็หาเรื่องสัพเพเหระมาคุยนั่นแหละเมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดดิวนะครับแล้วก็น้องอแมนด้าก็ส่งคลิปมาให้นะครับจากอิสตันบูลตุรกีนะครับระหว่างต่อเครื่องมาอวยพรวันเกิดให้ดิวนะครับก็รู้สึก ดีใจมากเลยที่อแมนด้าส่งคลิปมาอวยพรให้ต้องขอบคุณครูเอ็มพี่กี้ครูเปรมด้วยนะครับที่เป็นธุระในการเอาคลิปมาให้ดิวด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็ผ่านวันเกิดมาแล้ว1วันดิวก็รู้สึกว่าอยากจะซื้อเค้กฉลองวันเกิดให้ตัวเองเพราะเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เลี้ยงฉลองอะไรกันนะครับเพราะแบบด้วยความสถานการณ์โควิดเนาะอยู่บ้านกันเฉยๆอะไรก็ไม่มีอะไรครับวันนี้เลยว่าดิวจะไปร้านกาแฟซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อเค้กสักแบบ 7-8 ก้อนจุกๆอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ดิวขอขับรถไปซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อเค้กก่อนนะครับผม
A few moments later.
ขออนุญาตเปิดรายการใหม่นะครับ Coffee Talk นะครับรายการใหม่ของดิวนะครับก็คือเป็นอะไรที่แบบไม่มีคอนเทนต์อะไรจริงๆแล้วก็คือมานั่งคุยนั่งชวนคุยเล่นนะครับว่าไปทำอะไรมาบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างเมื่อวานก็เป็นวันเกิดดิวนะครับแล้วก็ได้มีคลิปอแมนด้านะครับอวยพรวันเกิดส่งตรงมาจากอิสตันบูลก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าก็ดีใจครับที่แบบว่าอแมนด้าอวยพรรู้สึกแบบว่า exclusive อะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อย่าอิจฉากันละกันนะเพราะว่าก็ไม่ได้ expect นะครับแต่ว่าเพื่อนสนิทดิวเนี่ยเขาเป็นแบบพี่เลี้ยงน้องอแมนด้าไงเขาก็เลยไปขอคลิปจากครูเอ็มกับพี่กี้นะครับซึ่งแบบก็น่ารักมากเลยเขาก็รีบไปขอด้าให้เลยนะครับดิวก็เลยได้วิดีโอมาลงแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ support เราก็เชียร์นะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวดิวจะ ลองเล่นให้ทุกคนดูเนาะ
สวัสดีค่ะพี่ดิว Happy Birthday นะคะด้าก็ขอให้พี่ดิวมีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ประมาณนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณแบบ10วินาทีอะไรเงี้ยแต่ว่า made my day มากๆเลยนะคือพอเราได้คลิปปุ๊บเรารู้สึกดีใจแบบเฮ้ยอแมนด้าไปเปลี่ยนเครื่องที่อิสตันบูลอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรกันเหน็ดเหนื่อยนะครับแต่ว่าเขาก็ยังแบบอุตส่าห์ทำคลิปมาให้เราถึงมันจะเป็นอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแบบก็รู้ว่าเหนื่อยนะ ก็รู้สึกดีมากเลยครับส่วนวันนี้ก็จะเป็นวันที่อแมนด้าเนี่ยถึง florida เรียบร้อยแล้วพี่อาร์ตก็ไปไลฟ์รับอแมนด้าที่สนามบินไมอามี่วันนี้นะครับก็ feedback ดีมากดิวต้องขอขอบคุณแฟนๆ pageant insiders แฟนๆพี่อาร์ตแฟนๆ arty universe แฟนๆ arty florida นะครับที่ให้การสนับสนุน pageant insiders แล้วก็ arty universe มากๆเพราะว่าไลฟ์ของพี่อาร์ตเนี่ยมีคนดูสูงสุดถึงประมาณ 13,000 คนนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ ดิวมีความสุขมากที่ทุกคนให้การสนับสนุนเพจเราขนาดนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามชมนะครับว่าพี่อาร์ตเนี่ยเขาจะไปไลฟ์อะไรยังไงที่ florida นะครับที่เซมินอลฮาร์ดร็อกเนี่ยเพราะเท่าที่คุยกับพี่อาร์ตแหละคือนางก็แบบสนุกมากๆนางเต็มที่มากๆกับงานนี้นะครับนางก็พร้อมที่จะรายงานข่าวเหมือนปีฟ้าใสเป๊ะเลยก็คือจะตามติดเลยเท่าที่เราทำได้เนาะเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้นางงามออกมาแบบเดินเล่นเพ่นพ่านเหมือนปีก่อนๆนะครับเพราะว่าด้วยโรคโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เขาจำกัดเผลอๆเราจะไม่ได้เข้าไปทำข่าวเลยเพราะว่าปีนี้ก็ไม่มีการเปิดรับสมัครสื่อให้เข้าไปทำข่าวใน Miss Universe ด้วยนะครับผม Coffee Talk ของเรานะครับก็เมาส์กันไปเดี๋ยวดิวจะลองโทรหาเพื่อนสนิทดิวที่เป็นพี่เลี้ยงอแมนด้านะครับผม ลองดู
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับคุยกับใครครับ
อ๋อขอสายน้องนุหน่อยครับ
แล้วหนูพูดเยอะค่ะ
นี่อัดวิดีโออยู่นะจะสัมภาษณ์ว่าแบบ
งงมาก
วันนี้เป็นยังไงไม่ได้ตื่นดูไลฟ์หรอลูกสาวเนี่ยลูกสาวเข้าถึงเมือง florida ทำไมไม่ได้ดูไลฟ์
ตุยไงก็รอเครื่องลงแล้วอยู่ก็ตุยไปเองก่อนเครื่องลงประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
แล้วเป็นยังไงบ้างคือทางครูเอ็มได้ส่งข่าวอะไรมาให้ฟังบ้างยังเกี่ยวกับน้อง
ก่อนเครื่องธรรมศาสตร์ ยังเลย
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหม
ก็ ยังไม่รู้อะไรเลยก็คือเลิกคงเลิกพรุ่งนี้แหละเพราะนี่นางก็เพิ่งจะเข้านอนกันมา
อ๋อนางจะนอนกันแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช
อ่าฮะแล้วจะฝากอะไรถึงแบบว่าแฟนๆหน่อยได้ไหมแฟนๆน้องอแมนด้าอะไรอย่างนี้
่ อ๋อก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้อแมนด้าด้วยนะคะ
อันนี้คือคุณครูเปรมคือปกติดิวจะเรียกเพื่อนดิวว่านูนะครับแต่จริงๆเขาชื่อครูเปรมนะครูเปรมนี่เป็นอะไรกับน้องอแมนด้าครับให้แนะนำตัวหน่อยครับแบบว่าเผื่อคนดูไม่รู้
น้องทำเต็มที่มาก ก็แบบก็รู้จักกันมาแบบหลายปีแล้วล่ะค่ะเพราะแบบก็มาแต่งหน้ากันที่โรงเรียนของครูเอมาค่ะ
ก็คือเป็นคุณแม่เลยใช่ไหมเป็นคุณแม่ของอแมนด้าแบบแท้ๆเลย
ใช่เป็นลูกสาว
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าอาร์ตี้กลับเมืองไทยหรืออะไรเงี้ยจะให้มาสัมภาษณ์หน่อยนะจะให้แบบว่าแกมาสัมภาษณ์ออกสัมภาษณ์กับอาร์ตี้หน่อย
ได้ค่ะได้เลยยินดีมาก
แล้วก็เหมือนพี่อาร์ตจะสัมภาษณ์ครูเอ็มครูปอนอะไรพวกนี้นะเขาก็คุยกันแล้วตอนเขาไปรับอ่ะเดี๋ยวจะมีแบบสัมภาษณ์สดๆเลยจากโรงแรมอะไรเงี้ยเท่าที่คุยกับพี่อาร์ต
ค่ะเลิศ ดีมาก
นั่นแหละโอเคเดี๋ยวโทรไปใหม่นะแกเดี๋ยวโทรไปใหม่แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ลองโทรไปหาเพื่อนดูสำหรับ Coffee Talk นะครับ วันนี้ EP แรกนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์หรือเปล่านะครับ แต่มีความรู้สึกว่า ก็ดีเหมือนกันได้มานั่งคุยได้มานั่ง reflect แบบว่าเราไปทำอะไรมาบ้างเราอะไรยังไงบ้างเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าโอเคเหมือนกัน เดี๋ยวนะครับทุกคนดิวยังลืมเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับดิวจะข้ามเรื่องนี้ไปไม่ได้นะ ใครได้ดูซีนในลิฟต์ในตำนานบ้างครับที่พี่อาร์ตไปรับอแมนด้าที่สนามบินไมอามี่นะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ซีนในลิฟต์นะครับที่ต้องขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกันกับทีมงานอีกเพจหนึ่งนะครับ ก็คือ นั่นแหละอีพี่อาร์ตก็แบบว่ามีการแบบว่า <laughs> แซวน้องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับดิวก็เอามาตัดเป็นคลิปวิดีโอนะใครได้ดูเราบ้างครับในเพจนะครับผม Pageant Insider เดี๋ยวดิวขอเปิดให้ดูนี่เลย
อุ้ยตัวจริงปังว่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ฉันหมายถึงอแมนด้า
ขำว่า ใครได้ดูบ้างครับอันนี้ ตลกแล้วก็ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบสีสันเนาะเป็นสีสันของแบบวงการนางงามแล้วกัน ก็คือน้องพีทเนี่ยดิวก็รู้จักตั้งแต่ปี 2018 แล้วนะครับ ก็เป็นเด็กที่แบบน่ารักหน้าตาน่ารักอะไรเงี้ยอายุ15 เอง แล้วก็พูดได้3ภาษาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็น่ารักก็คงไม่มีอะไรครับอันนี้คือไม่มีอะไรเอามาแซวๆกันขำๆเล่นๆเฉยๆนะครับแล้วก็ออกมาเป็นวิดีโอก็ตลกดีอะไรเงี้ยคนก็ดูเป็นหมื่นเลยนะครับก็น่ารักดีครับก็ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุการณ์ การไปรับอแมนด้าเมื่อวันก่อนเนี้ยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรอีกนะครับสนุกๆก็จะมีรายการ Coffee Talk นี่แหละที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนพวกเราทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับดิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอันนี้ไปจริงนะครับไม่ได้ไปเล่น <laughs> ขอลาไปก่อนนะครับแล้วขอไปตัดวิดีโอนี้ก่อนแล้วดิวจะลงวันเสาร์เวลา1 ทุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย